ในย่านรามอินทราซอย ห้า จะมีตำนานร้านอาหารที่เปิดมานานกว่า สิบ ปีอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านที่พูดชื่อไปทุกคนในย่านนี้ก็คงรู้จักแน่นอน เมนูอาหารแต่ละอย่างของเขาคือไม่ธรรมดาทำออกมาได้น่ากินสมคำล่ำลือ ร้านที่เรามาวันนี้ชื่อร้านว่าครัวบ้านสวนนะครับ ตัวร้านจะอยู่ที่ซอยรามอินทราห้า สามารถขับรถยนต์มาได้หายห่วงมีที่จอดเยอะมาก บรรยากาศที่ร้านก็จะมีทั้งโซน outdoor นั่งรับลมธรรมชาติแบบชิลๆหรือจะเป็นโซน indoor ห้องแอร์มีดนตรีสดทุกวันช่วงเวลาหกโมงครึ่งหรือใครที่จะมาปาร์ตี้นะครับที่นี่เขามีห้องคาราโอเกะหลากหลายไซส์เลยจุได้ตั้งแต่ สิบถึงสามสิบ คนเลย ส่วนเรื่องวัตถุดิบของที่นี่ผมกล้าการันตีให้เลยว่าสดจริง เอาละทุกคนบอกข้อมูลมาเยอะและเริ่มกินกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นใดขอเปิดหัวด้วยแซลมอนซาชิมิก่อนเลย เนื้อปลาแซลมอนสดๆ เนื้อเด้งๆ หั่นมาชิ้นหนาๆสะใจ ส่วนเมนูนี้คือขาหมูเยอรมันที่ให้มาชิ้นใหญ่ๆ ทอดมากรอบๆแบบสะใจ ขาหมูเขาใหญ่จุใจมากๆ ทุกคนยิ่งนำมากินคู่กับซีฟู้ดแซ่บๆ ตบท้ายด้วยเครื่องเคียงที่ให้มาถึง สาม อย่าง มาทั้งทีห้ามพลาดเมนูเนื้อ ribeye ย่างของเขานะครับเขาย่างมาสุกกำลังดีกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนี่คือโคตรอร่อย หรือจะเป็นผัดเผ็ดหมูป่าจานนี้ก็คือเด็ดไม่แพ้กันเลย มีความหอมเครื่องเทศตัวหนังหมูป่ากรุบๆไปกันต่อด้วยทอดมันกุ้งชิ้นใหญ่ๆทอดมากรอบสะใจด้านในคือกุ้งเน้นๆกินคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยเจียนี่อย่างแจ่มเท่านั้นยังไม่พอผมสั่งมาเป็นสลัดกุ้งทอดตัวสลัดเขาจะใส่มาในตะกร้าเผือกเป็นเมนูของกินเล่นที่ชอบถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน ปิดท้ายด้วยเมนูแซ่บๆอย่างหมึกไข่นึ่งมะนาว ตัวหมึกเขาไข่แน่นจริงทุกคนรสชาติก็คือมีความจัดจ้านกำลังดีใครที่อยู่ในย่านนี้ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ